CEPT Power Pulse episode เก้า บทสรุป อาร์ อี หนึ่งร้อย ที่ Gewertz Square พิมพ์เขียวโครงข่ายไฟฟ้าแห่งอนาคต ชีพจรแห่งโลกพลังงานที่คุณต้องตามให้ทัน เจาะลึกทุกเทรนด์และเทคโนโลยีกับ CEPT Power Pulse โดย สอง เอ ไอ ผู้จะพาคุณไปสำรวจอนาคตของระบบไฟฟ้า สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านกลับสู่ CEPT Power Pulse episode สุดท้ายของซีรีส์นี้ค่ะ ดิฉัน ไมค์และอาจารย์เมริตค่ะ
สวัสดีครับ ตลอด แปด ตอนที่ผ่านมา เราได้เดินทางสำรวจจิ๊กซอว์แต่ละชิ้นของโครงข่ายไฟฟ้าแห่งอนาคต ตั้งแต่กล้ามเนื้ออย่าง Power Electronics ระบบประสาทอย่างการเฝ้าสังเกตการณ์ภาษาและเส้นทางสื่อสาร การวิเคราะห์ข้อมูล สมองกลในอาคารอย่าง อี เอ็ม เอส ดวงตาแห่งอนาคตอย่างการพยากรณ์ ไปจนถึงวิสัยทัศน์ตลาดพลังงานอย่าง Transactive Energy ครับ
ใช่ค่ะ และในวันนี้เราจะนำจิ๊กซอว์ทั้งหมดนั้นมาประกอบให้เป็นภาพที่สมบูรณ์ กับกรณีศึกษาที่จะแสดงให้เห็นว่า อนาคตที่เราพูดถึงกันมาตลอดนั้น มีหน้าตาเป็นอย่างไร กับหัวข้อ การออกแบบการใช้พลังงานหมุนเวียนเต็มร้อยสำหรับ Gewertz Square Conceptual Design for อาร์ อี หนึ่งร้อย at Gewertz Square ค่ะ
ถูกต้องครับ Gewertz Square คือภาพจำลองของ Microgrid หรือชุมชนพลังงานแห่งอนาคต ที่ตั้งเป้าหมายที่ท้าทาย นั่นคือ อาร์ อี หนึ่งร้อย หรือการพึ่งพาพลังงานหมุนเวียนให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
คำว่า อาร์ อี หนึ่งร้อย ในบริบทนี้ไม่ใช่แค่การติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้เยอะๆ ใช่ไหมคะอาจารย์ เพราะความท้าทายที่แท้จริง คือความผันผวนของพลังงานหมุนเวียน
ไม่ใช่เลยครับ นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ความท้าทายที่แท้จริงของ อาร์ อี หนึ่งร้อย คือการบริหารจัดการความไม่แน่นอนครับ ทำอย่างไรให้พลังงานจากแสงอาทิตย์ที่ผลิตได้เฉพาะตอนกลางวัน สามารถตอบสนองความต้องการไฟฟ้าของทั้งชุมชนได้ ทำอย่างไรเมื่อมีเมฆลอยมาบัง แล้วกำลังการผลิตตกฮวบลงทันที และที่สำคัญคือทำอย่างไรให้คุณภาพไฟฟ้า ทั้งแรงดันและความถี่ยังคงมีเสถียรภาพเทียบเท่ากับโครงข่ายหลัก ทั้งหมดนี้คือจุดที่เทคโนโลยีทั้งหมดที่เราคุยกันมา จะถูกนำมาใช้งานจริงครับ
และพิมพ์เขียวของ Gewertz Square วางองค์ประกอบเหล่านี้ไว้ยังไงคะ
เราสามารถแบ่งองค์ประกอบออกเป็น สาม ชั้นที่ทำงานประสานกันครับ ชั้นแรกคือ ชั้นกายภาพ Physical Layer นี่คือสินทรัพย์พลังงานทั้งหมดที่มีในพื้นที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ บี อี เอส เอส สถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้า และหัวใจสำคัญคืออินเวอร์เตอร์อัจฉริยะ ที่เป็นเหมือนกล้ามเนื้อคอยควบคุมการไหลของพลังงานอย่างที่เคยคุยกันในตอนที่ สอง ซึ่งแบตเตอรี่ในที่นี้ไม่ได้เป็นแค่ power bank นะครับ แต่ยังทำหน้าที่สร้างเสถียรภาพให้กับไมโครกริดโดยการจ่ายหรือดูดซับพลังงานในเสี้ยววินาที เพื่อรักษาแรงดันและความถี่ให้คงที่ด้วยครับ
พอมีอุปกรณ์แล้วก็ต้องมีระบบที่คอยตรวจจับและเชื่อมต่ออย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นคือชั้นที่ สอง ชั้นการเชื่อมต่อและข้อมูล Connectivity and Data Layer ประกอบด้วยเซ็นเซอร์และมิเตอร์อัจฉริยะอย่าง พี เอ็ม ยู ที่เป็นเหมือนระบบประสาท คอยวัดค่าพลังงานด้วยความละเอียดสูง และระบบสื่อสารความเร็วสูง ที่มีค่าความหน่วงต่ำ อย่างที่เราคุยกันเรื่อง ห้าจี เพื่อส่งข้อมูลมหาศาลทั้งหมดไปยังศูนย์กลางได้แบบทันทีทันใด
และสุดท้ายก็คือสมองกลที่จะบริหารจัดการทุกอย่างใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ชั้นที่ สาม ชั้นการจัดการอัจฉริยะ Intelligence Layer นี่คือหัวใจของระบบทั้งหมดครับ เราเรียกระบบนี้ว่า DERMS หรือวาทยากรของวงออเคสตรานี้ครับ ให้ผมลองเล่าภาพการทำงานของ DERMS ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Gewertz Square ให้ฟังนะครับ
น่าสนใจมากค่ะ
เริ่มจากช่วงเช้า เจ็ด นาฬิกา ดวงอาทิตย์ขึ้น การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์เริ่มขึ้น DERMS จะใช้ข้อมูลพยากรณ์ที่ได้จากตอนที่ เจ็ด มาคำนวณและสั่งการ ให้พลังงานจากโซลาร์จ่ายให้กับโหลดที่เริ่มมีการใช้งานในตอนเช้าก่อน ส่วนที่เหลือจะค่อยๆนำไปชาร์จแบตเตอรี่ ช่วงกลางวัน สิบสอง นาฬิกา การผลิตไฟฟ้าจากโซลาร์จะพุ่งสูงสุด เกินกว่าความต้องการใช้ในชุมชน DERMS จะสั่งให้ชาร์จแบตเตอรี่ BESS อย่างเต็มกำลัง และในขณะเดียวกัน มันอาจจะใช้กลไก Transactive Energy ที่เราคุยกันในตอนที่ แปด สร้างสัญญาณราคาภายใน ส่งไปยังสถานีชาร์จ อี วี เพื่อจูงใจให้คนนำรถมาชาร์จในช่วงเวลานี้ เพราะมีพลังงานสะอาดเหลือเฟือและราคาถูก ช่วงเย็น สิบแปด นาฬิกา ดวงอาทิตย์ตก แต่ความต้องการใช้ไฟฟ้าพุ่งสูงสุด DERMS จะสลับแหล่งจ่ายพลังงานอย่างนุ่มนวลจากโซลาร์เซลล์มาเป็นการดึงพลังงานจากแบตเตอรี่ที่เก็บสะสมไว้เต็มที่เมื่อตอนกลางวัน ออกมาจ่ายให้กับทั้งชุมชน ช่วงกลางดึก สอง นาฬิกา ความต้องการใช้ไฟฟ้าต่ำมาก DERMS จะบริหารจัดการพลังงานที่เหลือในแบตเตอรี่ให้เพียงพอจนถึงเช้า และอาจตัดสินใจนำเข้าไฟฟ้าจากโครงข่ายหลักในปริมาณเล็กน้อย หากเป็นช่วงที่ราคาถูกมากๆ off peak เพื่อเป็นการสำรองและบริหารต้นทุนให้ดีที่สุดครับ
สุดยอดเลยค่ะ มันคือการวางแผนและตัดสินใจแบบอัตโนมัติล่วงหน้าตลอดเวลา โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจน คือการใช้พลังงานหมุนเวียนในพื้นที่ให้ได้มากที่สุด แต่ก็ยังต้องคำนึงถึงเสถียรภาพและต้นทุนด้วย
ถูกต้องครับ DERMS ต้องหาจุดสมดุลที่ดีที่สุด Optimization ระหว่างหลายเป้าหมายพร้อมๆกัน ทั้งการบรรลุ อาร์ อี หนึ่งร้อย การรักษาเสถียรภาพของแรงดัน และการยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ นี่คือความซับซ้อนที่ต้องอาศัยการวิเคราะห์ข้อมูล และ Machine Learning ที่เราคุยกันในตอนที่ ห้า เข้ามาช่วยครับ
ฟังดูแล้วการสร้างโครงการแบบนี้ขึ้นมาจริง คงไม่ใช่เรื่องง่ายแน่ ๆ
แน่นอนครับ ความท้าทายมีอยู่จริง ทั้งเงินลงทุนเริ่มต้นที่สูง ความซับซ้อนในการบูรณาการระบบที่มาจากผู้ผลิตหลายราย และที่สำคัญคือ นโยบายและกฎระเบียบที่ต้องปรับตัวเพื่อรองรับรูปแบบการผลิตและใช้ไฟฟ้าแบบใหม่นี้ แต่ Gewertz Square ก็ได้แสดงให้เห็นถึงพิมพ์เขียวและความเป็นไปได้แล้วครับ
และนี่ก็คือบทสรุปการเดินทางของเราตลอด เก้า ตอนในซีรีส์ CEPT Power Pulse ค่ะ เราได้เห็นภาพอนาคตของระบบไฟฟ้าที่ทุกคนไม่ได้เป็นแค่ผู้ใช้ แต่สามารถเป็นผู้ร่วมสร้างความมั่นคงทางพลังงานได้ ผ่านเทคโนโลยีที่เชื่อมต่อถึงกัน และทำงานร่วมกันอย่างชาญฉลาด
ใช่แล้วครับ อนาคตของพลังงานได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และมันเริ่มต้นจากพิมพ์เขียวและกรณีศึกษาอย่างที่เราได้เห็นในวันนี้สำหรับซีรีส์นี้ ผมและไมค์ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเดินทางของเรามาโดยตลอด หวังว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และแรงบันดาลใจ เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนโลกพลังงานไปสู่อนาคตที่ดียิ่งขึ้นครับ
สำหรับวันนี้ ดิฉันและอาจารย์เมริตต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ